อ่ายังจำได้ไหมในในคลิปที่แล้วผมสอนเหวี่ยงพัดแล้วก็เหวี่ยงเลขแปดเนี่ย จะเอามาใช้จริงแล้วตอนนี้ผมจะเริ่มสอนใช้จริงแล้วนะตีจริงๆแล้ว ตอนนี้ผมจะเริ่ม ถ้าเตรียมพร้อม เริ่มเลยถ้าเตรียมพร้อมทีนี้ ถ้าเตรียมพร้อม อันนี้คือข้างหน้าเน็ตเหวี่ยงเร็วนะ เหวี่ยงเร็ว เอาละผมจะเหวี่ยงแล้วเหวี่ยงโฟร์แฮนด์ก่อนปั๊บ อยู่กับที่แล้วก็เหวี่ยงแบ็คแฮนด์อยู่กับที่ นี่คือหน้าสุด แล้วตรงนี้ คือ step ที่สอง ผมจะเหวี่ยงอีก step ที่สองมันมีสาม step ตรงนี้แล้วสี่ step ทั้งขึ้นข้างบน step ที่สองการรับลูกตบนะ อยู่กับที่หนึ่ง สอง สามให้อยู่กับที่เลย แล้วมาโฟร์แบ็คแฮนด์ หนึ่ง สอง สาม step ที่สามก็คือ ในเคสที่ว่า คู่ต่อสู้ตบไล่เส้นเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เท้านี่สไลด์ช่วย ไม่ว่าตบมาทางด้านโฟร์แฮนด์ แบ็คแฮนด์นี่ผมจะสาธิตให้ดู ปั๊บ ชิดเท้า แบ็คแฮนด์ก็เหมือน ชิดเท้า ต้องชิดเท้าเสมอแล้วอยู่ในท่านี้เสมอท่าเตรียมพร้อม ต้องจำให้ดีนะท่าเตรียมพร้อมนี่ แล้วก็ต่อไปจะขึ้นข้างบนแล้ว นี่นะจากท่าเตรียมพร้อมนะผมจะดึงแร็กขึ้นบนแล้ว โฟร์แฮนด์ก่อนนะ โฟร์แฮนด์ตีไปเร็วตีเร็วนะนี่โฟร์แฮนด์ตีเร็ว อ่าแบ็คแฮนด์ก็เหมือนกัน ดึงขึ้นปั๊บตีเลยตีเร็ว คือตีอยู่นะคือเราเลือกตีได้ให้ลูกอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เราสามารถตีไปก่อนชิงลงมือก่อนนะเขาเรียก หรือคุณจะช้าหน่อยก็ให้ถอยไปเม็ดกว่าแต่คุณต้องใช้เท้าช่วย เข้าใจไหม คือเดี๋ยวผมจะสอนวิธีทีนี้ใช้เท้าช่วยแล้ว ผมจะดึงขึ้นบนนะ คือคุณไม่ตีตรงนี้คุณตีถอยหลังไปประมาณเม็ดเม็ดกว่าๆเนี่ย นี่นะจากท่าเตรียมพร้อมนะดึงขึ้นปั๊บเห็นไหม ถ้าคุณเห็นว่ามันเลยไปมากคุณก็ก้าวก้าวลึกหน่อยหรือตีในแนวต่ำก็ได้ นะ นี่เดี๋ยวผมสอนนะ นี่ถ้าเตรียมพร้อมนี้ต้องอย่าลืมทิ้งเขา ปั๊บ ตีไป แบ็คแฮนด์ก็เช่นกัน ตีไปเห็นไหม ตีไป ตีไป เนี่ยมีมีทั้งหมด อย่าลืมว่าแบ็คแฮนด์นี่ตียากแต่ว่าผมอยากจะสอนแต่ว่ามันมันเป็นขั้นตอนอะ อยากจะสอนอะแบ็คแฮนด์เนี่ยผมตีเป็นน้ำจิ้มหน่อยก็ได้ผมจะสอนนะ แบ็คแฮนด์ของผมวิธีวิธีการตีนะ หน้าไม้ผมจะอยู่อย่างนี้ คือหน้าไม้นี่ทิ่มลงไป ระดับไหล่ แล้วก็ก้านเล็กนี่ขนานกับหน้าอก นี่เท่ากันเท่ากันเห็นไหม แล้วก็มือเนี่ย ทำมุม มุมสี่สิบหรือสี่สิบห้าองศานี่อย่างนี้ แล้วก็ไปเลยเห็นไหม แล้วคุณต้องใช้ไหล่ช่วยนิดหนึ่งแล้วก็โยกตัวนิดหนึ่งเวลาตีเนี่ย เห็นไหม คุณมาฟังเสียงนี่มันดังเลยผมผมผมใช้ข้อมือเหวี่ยง ใช้ข้อมือสะบัดข้อด้วย เห็นไหม เนี่ย ฝั่งทางด้าน forehand เหมือนกันคือ ในเคสที่ว่าเรา save ลูกไปข้างหลังนะ forehand นี่คุณดูให้ดี ตีเร็ว ตีเร็วเห็นไหม คือคุณดูเห็นอะไรคุณไม่เห็นผมจะบอกให้ คือผมตีนะผมจะ หมุนสามร้อยหกสิบองศานี่เป็นสูตรของผมเลยผมคิดเอง สามร้อยหกสิบองศามันมีตีเร็วตีช้าดึงจังหวะ นี่นะดูให้ดี ตีเร็ว หมุนไปเรื่อย เห็นไหม ระหว่างที่หมุนเนี่ยคุณต้องบิดบิดเล็กด้วยนะ คือดึงเนี่ย โยกไปข้างหน้าก่อนแล้วก็ แล้วบิดเล็ก เหวี่ยงเลยแต่ผมทำช้าๆให้คุณเห็น เห็นไหม คือสามร้อยหกสิบองศาหมุนสามร้อยหกสิบ คือเหมือนกับดึงข้อศอกลงมาและพร้อมบิดเล็ก คือบิดเล็กนี่ในขณะเคลื่อนที่นะ เห็นไหมผมทำช้าๆให้คุณ เนี่ย ต่อไปเนี่ย ตีดึงจังหวะแล้วก็กระโดดด้วยแต่ตรงนี้มันสถานที่ไม่พอกระโดดผม ผมจะสาธิตให้ต้อง ดึงเท้าที่ถนัด ไปข้างหลัง นี่ก็สามร้อยหกสิบองศาเหมือนกัน นี่สามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเหมือนกับหมุนเล็ก เห็นไหม พอเท้าคุณเนี่ยอยู่ข้างหลังแล้วคุณก็หมุน ระหว่างที่หมุนเนี่ยคุณต้องบิดเล็กให้หน้าเต็ม ไปข้างหลัง คือ ผมจะเรียกตั้งชื่อว่า three in one คือ ท่าเดียวกันแต่ว่าตีได้ สามวิธี คือวิธีแรกคุณเคาะหยอดสองมุมหน้าเน็ต วิธีที่สองคุณตบสองมุม ช่วงตกกลางๆเนี่ยวิธีที่สามคือเซฟลูกไปท้ายคอร์ตของ คู่ต่อสู้ คือมุมซ้ายมุมขวาของเขา คือหลอกลำตัว คือดึงจังหวะ ในการหลอกแต่ว่าต้องเทคตัวนะแต่แต่แต่ตรงนี้มันสถานที่ไม่อำนวยโดดไม่ได้เลย <laughs> ชนเพดาน ทีนี้ผมเกริ่นเกริ่นไว้ให้ให้ก่อนเดี๋ยว เทคต่อ คลิปต่อไปผมจะสอนอีก เข้าใจนะหวังว่าเข้าใจนะไอ้ที่ผมสอนมาไอ้เหวี่ยงพัดหรือว่าเหวี่ยงเลขแปดเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้น เหวี่ยงพัดก็มีประโยชน์เนี่ยตรงนี้ ดึงเล็กขึ้น เห็นไหมนี่เป็นพัดแล้ว เนี่ย วิธีดึงจากตรงนี้แต่ว่า คุณจุดเริ่มต้น center นะในประเภทเดียวนี้คุณอย่าลืม ห้ามแล็กชี้พื้นเด็ดขาดตีเสร็จ แล้วก็ประการที่สองก็ สมมติว่าคุณเคลื่อนที่ไปคุณตีเสร็จก็พร้อมที่จะว่า ชิดเท้าแล้วก็ถอยหลัง เพราะมีเข้ามีออกเพราะคู่ต่อสู้ไม่รู้ว่าตอบโจทย์ยังไงต้องอยู่ที่ buddy ของคุณฝั่งตรงข้ามเขาจะตอบโจทย์ว่ายังไง เพราะ buddy ของคุณข้างข้างหน้าเขาจะตั้งโจทย์ให้คุณยากหรือเปล่าอยู่ตรงนั้นด้วย ถ้าเขาพาคุณทัวร์นี่คุณก็แย่แล้วคุณก็ต้องตีให้เขาวิ่งให้ได้หาวิธีการเอาเอง นี่ผมจะสอนนี่สาธิตคือ ให้คุณนี่ฝึกฝึกแล้ว ให้ปฏิบัติตามเหมือนผมทุกข้อนะ เอาละผมจะ เริ่มตั้งแต่ การก้าวเท้าเดียวแบบสอนเด็กๆก่อนเป็นรูปตัววีนะ ที่ผมสอนนะก่อนเข้าสนามนี่ผมให้ ให้ฝึกลูกนี้แหละก่อนเพื่อนเลยแล้วก็ลูกตบแต่ผมยังไม่สอนผมขอนำเสนอแค่ ลูก ก้าวเท้าก้าวเดียวก่อน ผมจะก้าวเท้าให้คุณดู คุณดูผมเห็นไหม คือ ข้างบนกับข้างล่าง ไปทิศทางเดียวกัน นี่ก้าวเท้าเห็นไหมคุณดูให้ดีผมทำให้ดู โฟร์แฮนด์นะอย่างนี้ก่อนที่จะตีผมทำให้ดูแบ็คแฮนด์นะ เห็นไหมไปด้วยกัน เอาทีนี้ผมจะตี แล้วก็ชิดเท้า ไม่ถอยหลังก่อนนะวันนี้นะขอขอให้คุณแค่นี้ก่อน ไปชิดเท้า แล้วก็ถอยหลังคือถอยหลังนี่แบบสไลด์ ประมาณสองก้าวก็ถึงแล้ว พอเราเซฟโด่งไปเนี่ย ลูก มันจะช้าลูกกว่าจะตกหาคู่ต่อสู้นี่เราวิ่งสามก้าวก็ยังยัง พอวิ่งอย่างนี้ต้องต้อง เตรียมพร้อม เล็กห้ามชี้พื้นเด็ดขาด เข้าใจนะผมทำอีกรอบหนึ่ง ปั๊บ เร็วเลยนะ เห็นไหม มือตีไปเท้าชิดนะมือตีไปเท้าชิด มือนี่ตีไปพร้อมกันเลยตบเท้าชิดนี่พร้อมกันเลย แบ็คแฮนด์ก็เช่นเดียวกัน มือตีไปเท้าชิดรีบชิดเลยมือตีไปเท้าชิดหันหน้าสู้ นะโอเคนะ แค่นี้ก่อน